โอเคครับ ตอนนี้มาพบกับความสามารถใหม่นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ดีวันดีคืนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ DaVinci Resolve 18 ที่ประกาศตัว Blackmagic Cloud นะครับ ตอนนี้ในเวอร์ชัน20 นะครับ ผ่านมา 2 รุ่นเนี่ย โอ้โห พัฒนาอย่างมากมายเลยครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า Blackmagic Cloud ครับกับ Blackmagic Camera App จะช่วยงานของเราในการทำงานคลิปพวก TikTok หรือคลิปสั้นๆนะครับ สะดวกมากเลยครับ ลองไปดูครับ ผมพาไปดูที่เว็บนะครับ ก็อันนี้มันเป็นของฟรีเนาะ เราสามารถสมัครได้ก็คือตรงนี้ครับ Blackmagic Cloud เราสามารถสมัครได้ฟรีนะครับ เขาก็จะมีพื้นที่ให้2 GB นะครับในการทดสอบในการส่งไฟล์จากกล้องนะครับ Blackmagic Camera App ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน12 iPhone 12 ขึ้นไปนะครับ หรือ Android รุ่นใหม่ๆ ก็สามารถใช้ได้แล้วผมก็จะล็อกอินนะครับ ผมล็อกอินเข้าไป ที่ตัวนี้ของผมนะครับ สังเกตตัวนี้จะมีเครื่องมือ Project Server นะสำหรับท่านที่ ไม่ได้จ่ายเป็นรายเดือนก็จะไม่มี Project Server แต่มีตัวนี้แน่นอนครับมี Cloud Storage นะครับ ตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ครับที่เป็นรูปตัวนี้เขาเรียก Cloud Folder นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดเรายังสามารถใช้ตัว Storage ของเราเนี่ยเก็บสร้างโฟลเดอร์ อยู่ข้างในแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับ เป็นไฟล์ ธรรมดานะครับที่เราจะอัปโหลดขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะใช้สร้างนะครับ ตัว Cloud Folder ขึ้นมา ในไอเดียของมันก็คือผมจะสร้างโฟลเดอร์ที่อยู่บน Cloud นะครับ แยกออกจาก Storage หลักของผมนะครับ แล้วผมก็จะแชร์ตัวนี้ครับให้กับคนที่รู้จักหรือคนที่ผมจะไหว้วานให้ไปถ่ายคลิปให้นะครับ โดยใช้มือถือนี่แหละนะครับ หรือจะใช้กล้องก็ได้นะครับ แต่ผมบอกเขาเอาคุณมีมือถือ iPhone นะครับ แล้วก็โหลดตัวแอป Blackmagic Camera App มานะครับ แล้วก็ไปถ่ายให้หน่อย แล้วก็พอถ่ายเสร็จเนี่ยมันก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมาไว้ที่เราจะตั้งเนี่ยครับ ลองดูครับ ตรงนี้ครับ Storage เนี่ยผมสามารถสร้างนะผมก็สร้าง Cloud Folder ขึ้นมานะครับ ผมตั้งชื่อว่า Amran นะครับ B Row ผมจะให้เขาไปถ่ายรูป สักเฟรม2เฟรมคลิป2คลิปนะครับที่ยังขาดอยู่ผมก็สร้างขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราได้แล้ว Amaran B Roll ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือในฐานะของเจ้าของงานคือผมก็ต้องแชร์นะครับ ผมไปที่ เครื่องหมายไอคอน i นะครับ information ผมก็ sharing นะครับ ผมก็บอก sharing ตอนนี้สังเกตนะครับ ผมเป็น owner อยู่นะครับ ผมเป็นเจ้าของ ผมก็บอกว่า share folder เขาก็จะถามว่าแชร์กับใคร ผมก็จะให้ คุณเนี่ยครับ คุณบัณฑิตนะครับ ที่มี email p digitalstudio@mac.com นะครับ ผมก็ add เขาเข้าไป นะครับ ให้เขาสามารถ read and write นะครับ แล้วผมก็ save ตรงนี้สังเกตนะครับก็จะมีผมซึ่งเป็น owner นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะ <laughs> แต่คนนี้คืออจตที่มีหมวก 12K อยู่นะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือถือนะครับในการล็อกอินด้วย Account นี้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นโฟลเดอร์ที่ถูกแชร์จาก Owner นะครับ Owner คือบัณฑิตนะครับโอเคครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ในมือถือครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาสกรีนเข้ามาให้ดูนะครับที่มือถือ เห็นครับตอนนี้ ที่เห็นหน้าจอวันนี้นะที่ผมแทรกเข้ามาก็คือ ผมไปที่มือถือแล้วก็สังเกตนะครับ เราต้องอัปเดตเวอร์ชันของมือถือให้เป็นเวอร์ชัน2.3 ก่อนครับ Blackmagic Camera App เวอร์ชัน2.3 ซึ่งเขาเขียนว่า support for uploading to Blackmagic Cloud Folder ตัวนี้ครับผมอัพแล้วนะครับ ผมก็เปิด ครับเปิดเข้ามานะครับ ถ้ายังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ เราต้องไปที่เมนู setting ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะต้องไปล็อกอินนะครับ ล็อกอินด้านล่างนะครับ login to Blackmagic Cloud นะครับ แล้วผมก็จะล็อกอินในนามของ ชื่อบัณฑิต เมื่อได้แล้วนะครับ ผมก็ ล็อกอิน ตอนนี้ล็อกอินได้แล้วครับ สังเกตว่าก็จะเป็น โลโก้ไอคอนเป็นรูปผมนะครับ ที่มีหมวก 12K ตอนนี้เราก็ต้องไปดูที่โฟลเดอร์เห็นไหมครับ โฟลเดอร์ในของ Cloud Folder ถูกแชร์มาหมดเลยนะครับ ผมบอกว่าผม จะขอแชร์แค่ Amaran Below นะ ซึ่ง Owner คืออจตแชร์มานะครับ แค่นี้เองนะ ผมก็กลับไปที่กล้องได้แล้วนะครับ ผมก็เริ่มไปถ่าย ครับว่ามีออเดอร์มา เราสามารถแชทคุยกันได้นะครับ แชทคุยกันในเนี่ยผมก็สามารถแชทคุยกันว่า ต้องการให้ถ่ายคลิปไหนอะไรเงี้ยผม ก็สามารถ send ให้ผมก็ send ให้นะตรงนี้ก็เดี๋ยวมันก็จะเด้งมาที่เนี่ยครับตัวหน้าต่างของตัวนี้นะครับ เราก็คุยกันได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมบอกว่าผมก็ไปถ่ายผมไปถ่ายมาแล้วนะครับ2คลิป เป็นคลิป มือไฟ Amaran 2หัวเนี่ยครับที่โชว์เรื่องของอะแดปเตอร์นะครับ ที่มีการใส่อีกมุมหนึ่งซึ่งผม ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ผมก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วมันก็จะมาอยู่ใน media ของ Blackmagic Camera App ผมก็จะ select นะครับ2คลิปนี้นะครับ แล้วผมก็จะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมอัปโหลดขึ้นไปที่ตัว Cloud Storage ดูฝั่งของ ที่ในหน้าจอด้วยครับ ผมก็เลือกนะครับ แล้วผมก็ติ๊ก Amaran Below แล้วผมก็อัปโหลด ครับก็จะใช้ เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในนี้นะครับโฟลเดอร์ตัวนี้ มันก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมาแต่สังเกตนะครับมันก็จะขึ้น โฟลเดอร์ชื่อว่า Camera Upload นะครับ สังเกตว่าไฟล์แรกกำลัง prepare นะครับ แล้วก็สร้าง proxy ด้วยนะครับ แล้วก็สร้าง original ด้วยนี่ผมสั่งให้มันโหลดทั้ง อัพขึ้นไปทั้งตัว original ด้วยนะครับ แล้ว proxy ด้วยนะครับ มันก็จะ ไล่สร้างไปอย่างนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูครับตอนนี้น่าจะครบแล้วนะ ถ้าครบแล้วที่ฝั่งของมือถือเราจะเห็นว่ามันมีทั้ง proxy และ HQ ก็คือ High Quality ตอนนี้ถูกอัปโหลดไปแล้วด้วย Wi-Fi ที่มีความเร็วนะครับ โอเคครับ ผมอยู่หน้าจอของมือถือไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับ กลับมาดูที่หน้าจอของ DaVinci Resolve นะครับ เราก็จะเห็นที่ด้านบนเนี่ยครับ มันจะมีรูปโฟลเดอร์แล้วเป็น cloud ออกมาครับ ผมก็จะเลือก import นะครับ ผมบอก import นะครับ ผมก็เลือกก่อนนะครับว่าเอา cloud folder ตัวไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่เลือกเราก็ select นะครับ มันก็จะไปที่ตัว account ของเรานะครับ ผมก็ไปที่ Amaran Bureau แล้วผมก็ add แล้วก็บอกว่าจะดาวน์โหลด location เก็บไว้ที่ไหน ผมก็บอกว่าเก็บทั้งนี้ครับ ทั้ง proxy ทั้งตัว original นะครับ ผมก็ดาวน์โหลด สังเกตนะครับ มันก็จะมีโฟลเดอร์เหมือนเดิมเมื่อกี้เนี่ยครับ Camera Upload นะแล้วก็เป็นรูปเมฆด้วยนะครับตอนนี้มันก็มาแล้วเห็นไหมครับ มันมา proxy ก่อนนะครับ proxy ถ้าเกิดเราบอกว่า Camera Original ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมานะครับ ผมบอกตอนนี้ผมตัด proxy ไปก่อนนะครับไอตัว original เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน มันมีอยู่ช็อตตรงนี้ครับที่ผมบอกว่า กำลังพูดถึงตัว อะแดปเตอร์นะครับบางทีผมไม่ได้ถ่ายช็อตด้านหน้าไว้นะ ผมก็จะ นำไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับ ผมก็จะเลือก ผมก็จะ in out นะครับ ตรงนี้ผม in แล้วก็ out เอาตรงนี้นะครับ แล้วผมก็นำมา แทรกนี้ได้เลยครับ ตัดนิดนึงนะครับอ่ะโอเค นะครับ อันนี้ก็คือความสะดวกนะครับในการที่เราจะทำงานร่วมกับช่างภาพอื่นๆนะครับ จริงๆ กล้องปัจจุบันของ Blackmagic ตัวใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 6K 12K พวกนี้นะครับ มันสามารถมีตัวโมดูลที่สามารถ Connect กับเน็ตได้แล้ว หรือใช้ตัว iPhone 5G เสียบเข้าไปนะครับ ก็สามารถจะ sync proxy นะครับในการถ่าย location แล้วเราก็ sync proxy กลับไปที่สตูดิโอให้คนตัดต่อเขาเริ่มทำงานได้เลย อันนี้คือความสะดวกนะครับ ความที่น่าสนใจอยากให้ลองไป สมัคร Blackmagic Cloud แล้วลองใช้กันดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวความสามารถใหม่ๆ ยังเหลืออีกเยอะมากเลยครับ อีกหลายคลิปนะครับ ไปดูกันต่อครับ